อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม พาชมสวนนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโด สายพันธุ์แฮส ต้นนี้ก็แฮสเหมือนกัน ตัวนี้เป็นพบพระศูนย์แปดครับ นี่ก็จะให้พี่สาวมาปลูกต้นกระเจี๊ยบแดงครับผม มันก็จะเป็นภูเขาวิวสวยๆ สวัสดีครับ พาชมสวนครับ แล้วก็มาดูวิวสวยๆครับ นี่เป็นต้นอะโวคาโดครับ พันธุ์พบพระศูนย์แปดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจูน จังหวัดพะเยานะครับ ป่านี้ก็จะมีขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือนกยูงนะครับ ลานรักขวางนกยูงหกเก้าครับ บ้านผมเอง ทางขึ้นไปก็อยู่แถวนี้แหละครับ ห่างสวนผมไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่ วันนี้มีโอกาสพามาดูนะครับ กระเจี๊ยบแดง รอเก็บผลผลิต คาดว่าอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็คงจะเก็บแล้วครับ นี่ก็เมื่อวานผมเพิ่งทำเสร็จไป ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ทำหลุมเล็กๆนะครับ จะเป็นวิวภูเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็จะมีปลูกไม้ผลยืนต้น สวนนี้จะเป็นดินลูกรังครับผม วันนี้อาจจะมีไลฟ์สดถึงสามรอบนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนช่วงประมาณ สิบโมงผมมีนัดไปทำคลิปลง YouTube สวนองุ่นครับ แล้วก็จะขอเข้าไลฟ์สดด้วย แต่ต้องขอคุยกับเจ้าของอีกทีนึง ว่าเขาจะว่างให้ไหม หรือว่าเขาจะติดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าสัมภาษณ์ทำคลิปลง YouTube นี่อันนี้คือได้ละ คือว่าคุยแล้วเขานัดกันวันนี้ สิบโมงครับ ช่วงนี้ก็อาจอาจจะมีไลฟ์สดเยอะหน่อยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจจะมีต้นสัก อายุครบ เออ ตอนนี้ก็ห้าปีครึ่งแล้วครับ ก็จะมีต้นสักแล้วก็ต้นมะฮอกกานี ช่วงนี้สวนก็อาจจะรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งพี่เขยว่างเดี๋ยวเขาจะมาตัดหญ้าให้ครับผม ฝนเริ่มทิ้งช่วงละ ตอนนี้บ้านผมมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศกำลังเย็นสบาย อากาศกำลังเย็นสบายครับ นะครับ วิวสวยงามครับผม วิวสวยงามครับ แถวบ้านผมนกยูงเยอะมากนะครับ ลานรักขวางนกยูงที่ออกข่าวบ่อยๆก็อยู่ในหมู่บ้านผมนี่แหละครับ เป็นป่าในหมู่บ้านผมเองครับ นี่ก็เป็นต้นลำไยปลูกดินลูกรัง ต้นโตบ้างเล็กบ้างนะครับ แต่ว่าเขาก็รอดทานแล้งทานแล้งทานอะไรได้ดีนะครับ ถ้าเป็นดินลูกรังนี้แนะนำปลูกได้ครับลำไย ถ้าบ้านคุณมีอากาศเย็นที่เพียงพอนะครับ เพราะมันต้องใช้อากาศเย็นในการแทงช่อและการออกดอกการติดผลครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ชมสวนไปด้วย ชมสวนไปด้วยครับ ดอกกระเจี๊ยบแล้วก็มุมนี้จะเป็นโซนสวนพี่สาวผมนะครับ ก็จะมีนี่ก็จะเป็นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ปลูกระยะชิดครับ ปลูกที่สี่คูณสี่ อันนี้ของพี่คนโตนะครับ พี่คนที่หนึ่ง ผมมามุมนี้ละ มามุมพี่ของพี่สาวคนโตละ อันนี้ให้พี่คนที่สามมาปลูกกระเจี๊ยบแดงครับผม ไม่อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะเก็บผลผลิตแล้ว ช่วงนี้อาจจะมีไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวประมาณสักสิบโมงผมจะไปสัมภาษณ์คลิปเจ้าของสวนองุ่นครับ ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาบ้านผมเองนี่แหละครับ แล้วก็อาจจะขอเข้าไลฟ์สด แต่ต้องดูว่าคุณลุงเขาจะว่างให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะก็บ่ายๆ ผมคิดว่าจะให้ดูอีกสวนหนึ่งหลังบ้านผมเอง ตรงนั้นก็จะเป็นสวนลำไยแล้วก็มีมะยงชิดด้วยครับ ครับ ส่วนข้างเคียงมันก็จะเป็นภูเขาครับวิวสวยๆ ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายครับบ้านผม ยังไม่หนาวนะครับ ปกติแถวนี้หนาวนี่ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ อำเภอจุนจังหวัดพะเยา แสงแดดยามเช้านะครับ ตรงนั้นก็จะพาไปดูถั่วลิสง ที่เอามาปลูกไว้ นี่ก็ลำไยครับ ต้นนี้เริ่มโตละ คาดว่าเดี๋ยวปีหกแปดนี้ก็จะเริ่มติดผลละ เริ่มจะให้ผลละ ต้นนี้สวยครับ ต้นนี้สวย อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าปลูกดินลูกรังแล้วเจริญเติบโตได้ดีก็ ฝรั่งครับนี่ครับ ติดผลดกมาก ตอนนั้นเก็บไปนี่แบบกินแบบหนำใจเลยครับ นะครับ ฝรั่ง นี่ก็จะมี ถั่วลิสง พันธุ์ไทยนานครับ ลูกเล็กแต่ว่าลูกเขาจะแน่นครับ แล้วก็มีต้นอะโวคาโด อยู่มุมนี้ ที่ปลูกไว้นะครับ ต้องพรางแสงให้เขาด้วย ก็จะมีพบพระศูนย์แปด พบพระศูนย์แปดนี้ก็คือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยครับ เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของไทยเลยก็ได้ครับ เกี่ยวกับด้านอะโวคาโดนะครับ เขาก็จะดังจะมีชื่อเสียงเป็นแหล่งใหญ่ของไทยเลยแหล่งสำคัญเลยครับ พันธุ์พบพระศูนย์แปด เมื่อปีนี้เพิ่งจดลิขสิทธิ์เป็นอะโวคาโดสายพันธุ์ไทยนะครับ ขึ้นทะเบียน เอ่อ โลกแล้วครับ ว่าจดสายพันธุ์เป็นของไทย ของคนไทยเอง ตรงนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดสายพันธุ์เวียดนามนะครับ เอ ศูนย์สามสี่ อายุ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เดือนแล้วครับ และนี่ก็ เป็นพันธุ์แฮส เป็นแฮสนิวซีแลนด์ครับ วิวสวยงามครับ วิวสวยครับ แสงแดดมีไอมีหมอกลงนะครับ บ้านผมหมอกลงแต่เดือนสิงหาครับ แต่ไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเขาเย็นมาก เย็นพอสมควร ถ้าลงไปสัก สิบสี่สิบห้า นี่หมอกเริ่มเยอะแล้วครับ นะครับ ก็จะเป็นถั่วลิสง คิดว่าน่าจะประมาณสิ้นปีเนี่ย หรือช่วงปีใหม่ก็คงจะเก็บผลผลิตแล้วครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ สวนศรีนาไม้ผล เราสอนคลิปทำเกษตรครับผม ปกติแล้วลงคลิปทุกวันอังคาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้อาจจะมีไลฟ์ถึงสามรอบ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ